ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับ นะครับเมื่อคืนนี้อาจารย์สมหวังกะ กับปู่ไล่ก็ได้มาขอโชคลาภ อยู่ตำหนักปู่ย่าตายาย นะครับ อยู่ตำหนักปู่ย่าตายายอาจารย์ก็ได้นอนอยู่ตำหนักเลยครับนี่ก็คือตำหนัก ของปู่กับย่า อ่ากับตากับยาย อาจารย์ว่าคันโชคดีนี่ก็สิส่วนพ่อพี่น้องชาวโลกเข้าสร้างตำหนัก ให้เพิ่นงามๆ มื้อคืนฝนก็ตกเด้อพ่อพี่น้อง ฝนตกกับปู่ลายปู่ลายก็นอนอยู่ข้างนอก อ่าได้แล่นเข้าไปข้างใน ดีได้เอาผ้าเขียวมากั้งครับบ่ได้เปียกพ่อแม่พี่น้องเพราะหยังเพราะว่าโอ้ยอยาก อ่าให้พ่อพี่น้องโชคดีร่ำรวย นะฮะหาตัวดีๆเด็ดๆให้กับพ่อพี่น้อง ครับ เอา ครับบัดนี้ปู่ไล่
เสียงไทยตัวหมู่บ้านนะปูพ่อแม่พี่น้องเว้ย ตัวเสียงอยู่บ้านนั่นแหละ อ่า
ครับ อ้าวเด้อครับเด้อครับพ่อพี่น้องนี่คือปู่กับย่า ครับปู่ย่าตายายครับอยู่สถานที่ตรงนี้ เอาบ้านนี้ ครับมื้อคืนก็เสี่ยงได้มื้อคืนก็มาได้โตเก่า คือปู่แปดศอกครับ ผู้ข้าก็สิให้ อ่าปู่ไล่ปู่ไล่เพิ่นสิเสี่ยง ครับเพิ่นสิเสี่ยงยกพระเด้อครับเด้อ ครับ
หมู่บ้านก็ยกไปหมู่บ้าน
เอาอธิษฐานจิตอธิษฐานใจเด้อ
เออตัวนี้ลูกหลาน
เออ
เลย
ครับ
แม่นตัวนี้ให้นักตัวหมู่บ้านละเก้าสามศูนย์ เอาให้นักหลายๆบ่ให้ตีเด้อ
เอาเก้าสามศูนย์เด้อเก้าสามศูนย์ให้มันหนักคือหินหนักมึนเนี่ยเอาเก้าสามศูนย์ เอา เอาให้มันหนักอืมอืม
เอาบ่ให้หยุดเลยปูบัด
เอา ห้ามหยุด
บ่ให้ตีเลยบัดคันแม่นตัวนี้ดี
นุ่งดูปู กันสิออกตัวนี้ลีกระเดยเอา อืม โอ้ โอ้เก้าสามศูนย์ครับพ่อพี่น้องครับยกจังไดกับบ่ขึ้นพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ
เออ
ปู่ลายเพิ่นเสียงไทย
เอาหันแม่นนี่ดีก็ให้เบาด้วยปู
เออ ครับเอาขันแม่นแม่นเก้าสามศูนย์ให้เบาขึ้นนุ่นเด้ออู้ครับพ่อพี่น้อง
เบาเลย
เอาเบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องครับ
เมื่อคืนก็
อ่า
หกสี่เสียงเบิ่งบ่นี่หก
อืมหกสี่เอาเสียงหกสี่นำเด้อคุณพ่อเด้อที่เพิ่นเขียนให้
เอาหกสี่มันจะเป็นหยังเอาจะเป็นล่างบ่ปู่ย่าตายาย
เออขันล่างหกสี่นี่ เออ
หกสี่ก็จะเป็นล่างก็ให้หนักด้วยเอาให้บ่เป็นก็ให้เบาเนาะ
อืมเอาให้หนักดูกันโอ้
บ่
ครับ
โอ้
อืมอืมอืม
เอาเสียงเมืองสิบแปดด้วยวันนี้
เอาสิบแปดเด้อปูเด้อ
มันจะเป็นตัวใดที่อยู่ในจังหวะใดกันสิบแปดอีนี่ก็ให้หนักได้หลายเด้อปู่เว้ย
อืม โอ้ อู้สิบแปดพ่อพี่น้องสิบแปด
โอ้
ครับเออสิบแปด
อ้าวคือว่า อ้าว
อืมเอา
เอาหนักอะไรก็เก่า
เออเอามันหนักคักๆเด้อคันสิออกสิบแปดอีหลีครับ
แต่แม่นสิบแปดดี
เอาสิบแปดเอา สิบแปดคันออกสิบแปดให้หนักครับให้หนักพ่อพี่น้องเบิ่งเอาครับ เออปู่ลายโอ้โห ยกจังไดก็บ่ขึ้นครับ
อ่ากันแม่นนี่ไข่เบาเด้อสิบแปดนะ
อืม เอาคันแม่นสิบแปดให้เบาเด้อพ่อพี่น้องครับ โอ
เออ้
ครับครับครับ
อ่าเชื่อแล้วเรื่องครูบาอาจารย์แล้วเออ
อืม เอา บัดนี้ครับ
นิมนต์ขึ้นห้านบัดนี้
เอาฝันไว้จังไดปู่ลายเว้าความฝันในเนี่ย
โอ้เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขามาย่างปลาไหลใหญ่ให้
เออเมื่อคืนฝันว่าจั่งใด อืม
ปลาไหลใหญ่ทอแขนน่ะแต่ว่าบ่ได้ย่างแต่ว่าผัดว่าเป็นของเฮา
อืม
ไฟก็บ่มีดิแต่ว่าเสียกสุกเสยบ่มีไฟแต่ว่าเขาว่าย่าง
อือฮึ
เขาจะไผบ่มาเฮ็ดให้บ่รู้แต่ว่าเป็นของเฮารักษาเอาอยู่หั่น
อือฮึ อืม
บัดนี้ปลาไหลน้อยตัวนึงทำ ทำเช่นเล่มนี่ละ
อืม อืม
เช่นสันหาน้อยๆเนี่ยเต้นร้องร้องมาอยากมาตายน้ำอยากมาตายน้ำตัวใหญ่เทียนอันปลาไหลน้อยตัวนี้
ครับผม ครับ อือฮึ อืม
ง่วย
อือฮึ
ตายก็ตายตัว
อืม
มันก็ตีง่ายเนาะครับเนาะก็ตีว่าสิบแปดนั่นแหละปลาไหล
อืมปลาไหลตีสิบแปด
ปลาไหลตัวใหญ่ๆมันบ่มีเจ็ดก็เลยตีตัวน้อยมาขอตายน้ำ
ครับผม อือฮึ
อ่าก็สิบแปดนั่นแหละเลขจังว่ามาเสียงมันก็เข้าอยู่นี่ลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ สิบแปดครับ เก้าสามศูนย์ตัวเก้าตัวยกเมื่อวานนี่ละ อ่ะ ลองเบิ่งพ่อพี่น้อง เมื่อวันที่ยี่สิบแปดแล้ว
อืม
ยี่สิบแปดแล้วมันอื่นยี่สิบเก้าสาม
อืม เป็นจังไดปู่ลายนอนเมื่อคืนนี่นอนอยู่นี่เมื่อคืนเป็นจั่งใดโอ
โอ้
้ เออ
ฝันดีฝันดีอยู่ดอกเขามาย่างปลาไหลให้แล้วว่าที่มาบอกเป็นโตมันบ่มา
อืม ถือว่าฝันดีเนาะ
อ่าเฮาบ่ได้ย่างเขามาย่างไฟบ่มีเสียกสุก ตัวน้อยๆเต้นงองงองเฮ็ดหัวเขาลังก็ลังขึ้นมามันลอยได้นะคือมันห่อได้บ่มีน้ำมีในดิ
อืม อืม
มัน
อืม
เฮ็ดมากสิ
อืมอ
อยากมาขอ
ื
อยากมาขอ
ม อือฮึ
ตายน้ำตัวใหญ่จังซี่นะพวกหมายมันคนเฮาเว้าเป็น
ครับผม ครับผม
โอ้แปลกเด้อมันก็ตีง่ายตัวปลาไหลน้อยๆนี่มาอยากตายน้ำตัวใหญ่กันสิบแปดรถละปะ
อืม อืม
เพราะว่าปลาไหลมันมีเจ็ด
อือฮึ
มันตีสิบแปดอ่า
อืม
เท่านี้ละพอพี่น้องก็พิจารณาเบิ้ง
อืม
เอาไปเสี่ยงเบิ้งเนาะหามันเข้าก็
อือฮึ
อ่าซื้อเบิ้งพอได้กินได้ทาน
โอ้เมื่อคืนเมื่อคืนก็ฝันผมก็ฝันเด้ปู่ลายเมื่อคืนฝัน ฝันเอาหวยปู่แปดศอกไปเสี่ยงเมื่อคืนนี่ ฝันฝันว่าเขาเจ้าอ่าเอาที่ให้ยี่สิบไร่แม่มันเป็นจังไดเอา
โอ้ มันเข้าแล้วเลขสามเก้าศูนย์เนี่ยเป็นยัง
เออ เออเอาที่ให้ยี่สิบไร่
สามเก้าศูนย์กับ
เออ
กับพิจารณาเบิ้งยี่สิบกับเก้าเออ
บัด บัดนี้พ่อพ่อก็ตายแล้วดิพ่อก็ตายแล้ว
เออ
เออพ่อว่า
เป็นเก้าก็เป็นเก้า
พ่อว่าเอาที่มาให้ยี่สิบไร่ ครับที่ยกที่ให้ยี่สิบไร่แล้วก็มา
เก้าสองศูนย์เก้าสามศูนย์ก็ได้ขันฝันแบบ
นี่
ตีง่ายเลย
เก้าเก้ายังก็
เก้าสองศูนย์เก้าสามศูนย์
เก้าสองศูนย์เก้าสามศูนย์
เออนี่ละมันมันเป็นพิสดารเลย
อ้าวพ่อพี่น้องเก้าสองศูนย์เก้าสามศูนย์เด้อครับพอความฝัน แล้วก็ฝันมาอีกควันที่แกล้งเออวังฝนตกเนาะ
ครับ
เออมาผู้ไล่ ฝันว่าจะไปทำความสะอาดถือไม้กวาดไปไม้กวาดมันหักไปหาไม้กวาดบัดนี้ไม่เห็นเป็ดเทพ เป็ดเทพตายอยู่น้องสารไหมน้องสาน้ำผมไปเอาตีนไปเคี่ยเป็ด
เออ
เออ
เจ็ด
เอาตีนนี่ตีนไปเคี่ยเคี่ยในน้ำ โอ้เป็ดเทพตัวใหญ่มันตายตัวนี้ว่าซั่น
เจ็ดแปดแปดห้า
เนี่ย เออ เออ
แปดห้าก็ได้สิบแปดหนึ่งก็ได้คือกัน
ครับ
ตีง่ายแปดห้า
เออ
แปดห้าหนึ่งแปดสี่ก็ได้
อืมแปดหาหนึ่ง
เออแปดห้าหนึ่งผู้ไล่ตี
เอาตีนเอาตีนไปเชียร์ดิ
ผู้ไล่ตีแบบนั้นแปดห้าหนึ่ง
เออแปดหาหนึ่งเนาะเอาตีนไปเชียร์
ตี แปดห้าหนึ่ง
เออ
นี่ละตัวนี้ละหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าไปที่ละ
ครับ
พอพี่น้องเอาพิจารณาเบิ้งเข้ากับเป็น เอ่อ ตั้งเขามันก็เขาดีดอกว่าผู้ไล่ก็ได้เก้าเก้า
อืมปูไล่ก็ได้เก้าเก้าเนาะหันเนาะ
แต่ว่าบ่มีผู้ซื้อนำ
เออ ครับปูไล่เก้าเก้า
เพราะว่าเลขแบบนี้คนบ่ได้เก้าเก้ามันก็ออกเก้าเก้า เก้าเก้าหกเก้า
โอ้หมู่ว่าน หมู่ว่านนั่นคุณนายกกบินโทรมาแม่ค้าขายกับเขาวที่ไปรับพระอยู่ชลบุรีแม่
เออ
ปูไล่ เออบาดนี้ไปบอกเพิ่นบอกว่าเพิ่นถามเรื่องหวยก็เลยบอกว่าฝัน มื้อนั้นฝันเห็นนายกบอกว่าซื้อไปรถได้เก้าสามศูนย์
เออ
เออต่อกับหกหกเก้า หกกับเก้าตัวเดียวกันคันเจ้าซื้อหกเก้าเจ้าซื้อเก้าเก้านำ ถือทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ครับ
ถือว่าดี
เออเพิ่นโทรเข้ามาว่านนี่
ถือว่าเพื่อนมีโศกมีโศกอนาคตสิบ่ถือเด้
โอ้ ครับ
ดวงเราถือ
แม่นแม่นแม่น ครับ
เราดวงเราดี
อืมก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเรา
เออ
ขี่รถพาครูบาอาจารย์มาจากอ่าชลบุรีสิไปแวะไสก็บ่แวะเออกับเขาวหม่องใดก็
อ้าวว่า
เออ
โอ้เฮาไปฝันอยู่พุ่นเฮาได้
ไปไปฝันอยู่พุ่น
เออ
ฝันอยู่ชลบุรี
ว่า
ไปหับพระฝันเห็นนายกก็เลยถามคนที่มานำมัน อ่ามา นั่งรถมานำ ห้วยฝันเห็นนายกนี่ คือฝันเห็นประยุทธ์เอ่อนายกประยุทธ์
เขาเป็นไงเลยไงคือเก่า
เออเออนายกประยุทธ์ต้องเป็นเก้า
เออ
บาทนี้คนที่เท่าไหร่คนที่สามสิบว้ายมันเก้าศูนย์สามว่าสินี่
เออ
เออเก้าศูนย์สาม ซื้อรถเก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์ว่าซั่น นั่นล่ะ ก็เลยมากินข้าว มากินข้าววันนี้แม่ ไอ้เจ้าของร้านเพิ่นน่ะร้านนั้นกับข้าวเพิ่นเลยก็เลยถามว่าโอ้เป็นไดได้ตัวดีบ่เนาะ ห้วยได้อยู่แล้วข่อยฝันเมื่อคืนเจ้าซื้อเอารถว่าซั่น เออ เก้าศูนย์สามว่าซั่นข่อยฝันเห็นนายก บาดนี้หกหก หกเขาเอาหวยไปนี่มันเป็นหกเก้า ก็เลยบอกเพิ่นบอกว่า เออคันเจ้าซื้อคันเจ้าซื้อหกเก้าเจ้าซื้อเก้าเก้านำได้แล้วซั่นเพิ่นก็ซื้อเก้าเก้า กับเก้าศูนย์สาม เพิ่นโทรมาว่านวานบ่มีคนถือนำนี่ปู่ไล่ เออ
เพิ่นถือบ่หลายแม่นบ่
เพิ่นถือบ่หลาย
ยังไข่อยู่
<laughs> เพิ่นถือบ่หลายเพิ่นว่าครับ ครับพ่อพี่น้องนะครับเด้อนะครับปู่ไล่ก็ได้เสียงพระยกพระคักแล้วครับนะครับ ก็ที่
ขึ้นปูแปดต่อกับตัวนี้ละ
เอ่อปู่แปดศอกเพิ่นก็ให้เก้า
สามศูนย์
อ่าเก้าสามศูนย์ครับให้เก้าสามศูนย์แล้วก็ปู่ไล่ก็
มาเสียงเบิ่ง
อ่า มาเสียงเมื่อกี้เอาปู่ไล่เขียนนั่นแปดหนึ่งหนึ่งแปดลงในปู่ไล่ นี่เขียนวันที่ลงพร้อม อืม ครับเพราะว่าปู่เพิ่นไล่ก็ได้ยกเบิ่งพระยกจังไดบ่ขึ้นก็ ขอบว่าอยากซอยพ่อพี่น้อง อ่าชาวโลกสุขุสุคนนี่ล่ะ ครับฝนตกก็ทรมาน เอ่อ อยากซอยอยากมานอนนำกันนี่นอนนอนนอนศาลปู่ตายายเฮานี่เด้อครับครับให้ปู่ตายายเฮาให้โชคให้ลาภนี่ล่ะ ครับปู่กับย่า เพิ่นสิโชคเฮากันโชคดีก็สิเฮ็ดตำหนักให้เพิ่น นะครับให้พ่อพี่น้องนี่ละให้พ่อพี่น้องได้เห็น ได้เบิ่งนี่ละเออ เอาตัวดีๆเด็ดๆฝากพ่อพี่น้องนี่ละให้ปู่ให้ย่า เออ ครับนี่เด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อครับ อ่า ครับ นี่คือนิมิตปือขึ้น แล้วก็ปู่ไล่เพิ่นเสียงพระยกพระ มิกี้นี่ เก้าสามศูนย์ยกจังได๋ก็บ่ขึ้นนะครับเก้าสามศูนย์ยกบ่ขึ้น พ่อเพิ่นมายกอัน อีกหกสี่นี่คือเบาแวนนะครับมายกแปดหนึ่งหนึ่งแปดยกจังไดก็บ่ขึ้น นะครับ อาจารย์ก็ฝันว่าเอาตีนไปเชียร์เป็ดเทพเมื่อคืนนี่ก็ว่า เอ่อแปดหาหนึ่งเอาก็ลองเบิ่งนะครับเด้อพ่อพี่น้อง เอ่อลองเบิ่งวิเคราะห์พิจารณา ย่านเมืองสุขุสุคนเพื่อเฮาโชคดี เอออันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกสุขุสุคนนะครับเด้อ อาจารย์สมหวังก็ผิดตกขออภัยผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมา ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามี นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อสาธุรวยรวยสาธุรวยรวยสาธุรวยรวย ขอให้ร่ำให้รวย